เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BeeChilling ครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะมีคลิปแนะนำ comp meta ประจำ patch สิบห้าจุดแปด นะครับ ของเกม Golden Spatula นั่นเองครับ ซึ่งต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่า patch นี้เนี่ยเป็น patch ที่เหมาะมากๆครับกับการที่เราจะเล่นไต่แรงค์นะครับ เพราะว่ามี comp หลาย comp มากๆครับที่สามารถเล่นได้ comp ถูกก็สามารถเล่นได้ comp แพงอย่าง Legendary ห้า บาทหลาย ๆ ตัวก็สามารถเล่นได้นั่นเองครับ จากที่ผมไปเล่นนะก็ Gambit ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้ว ถ้าเราสามารถรักษาเลือดได้ดีไปจบ Legendary comp ก็สามารถตบเขาได้อยู่ดีนั่นเองครับ จริงๆ reroll บาง comp ก็สามารถชนะได้ด้วยซ้ำนะจากที่ผมไปเล่นมานะครับ จะมี comp อะไรกันบ้างนะครับ เราไปดูกันได้เลยครับ comp ที่หนึ่ง Kayle Wraith สำหรับ comp Kayle Wraith นะครับ ก็เล่นได้ดีอยู่เหมือนเดิมเนอะขอแค่ขึ้น เก้า ได้เท่านั้นแหละครับ จริงๆ คือมันเล่นได้ทุก patch นะครับ Kayle Wraith เนี่ย แต่ต้องจบ เก้า ให้ได้ไง จะเล่นก็ต่อเมื่อเราได้ Kayle กับ Zac มาหลาย ๆ ตัวนะครับ แล้วก็ไอเทมค่อนข้างตรงเนอะ Kayle เนี่ยจู red buff แล้วก็ Giant Slayer นะครับ Zac ก็เป็นไอเทมแทงตามปกติเลย หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ทำของนะครับ รอในส่วนของวารัสได้เลยนั่นเองครับ เล่นคือไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ขอแค่ Zac กับ Kayle สาม ดาวเร็ว ๆปุ๊บ ขึ้น เก้า ให้ได้ไปจบบอร์ดแบบนี้ครับ บอกเลยว่าแรงมากครับ ผลของ Wraith ยังแรงอยู่เหมือนเดิมเลยนะ Kayle เนี่ยนะครับ Power Snack เป็น Double Strike กับ Sir City Six นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ Zac นะ จะเป็นแท้งตามปกติได้เลยลาวทูรีซีแทนได้หมดเลยนั่นเองครับ จะเล่นก็ต่อเมื่อ Kayle กับ Zac มาเยอะ แล้วก็มั่นใจว่าขึ้น เก้า ได้นั่นเองครับ comp ที่ สอง The Crew comp The Crew นะเป็น comp อีก comp หนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเล่นนะครับใน patch นี้ เพราะว่ามันเป็น comp ที่แทบจะการันตี top four อยู่แล้ว ถ้าไม่มีคน contest หรือแย่งเล่นนั่นเองครับ เล่นก็ต่อเมื่อได้มอไฟมา สาม ดาวหลาย ๆ ตัวหรือซินเวอร์ออกเยอะ ๆ นั่นเอง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเล่นก็ต่อเมื่อมอไฟใกล้ สาม นะครับ แล้วก็มีกากอยสักชิ้นหนึ่งเนี่ยผมก็เล่นแล้วนะครับ เล่นโดยการขอแค่ สาม ดาวฮิตเร็ว หนึ่ง ตัวแค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็ roll ไปเรื่อยเดี๋ยวผลอัพเวลมันได้จากการ roll อยู่แล้ว ก็ตัวเนี่ยมันเจออยู่แล้วนั่นเองครับ พอมอไฟกับซินเวอร์สามแล้วใช่ไหมทุกคนก็ไป roll อีกทีหนึ่งตอนเลเวลเจ็ดนะครับทำซิกให้ สาม ดาวแล้วก็ขึ้น เก้า ไปเติม ที เอฟ แล้วก็จบบอร์ด Legendary comp แบบนี้ได้เลยนั่นเองครับ เติมจาวานเติมไรเติมจันนาแล้วก็เติมบัมนั่นเองครับมอไฟเนี่ยส่วนตัวผมแนะนำให้หาเป็น Max Vitality นะครับ เก่งมาก แต่ถ้าไม่ได้เนี่ย Stand Alone ก็ได้อยู่นั่นเองครับ ส่วน ที เอฟ กับ Silver หรือ Sig เนี่ยจะเป็นพวกเจาะเกาะเจาะต้านเวทเนอะทุกคน แต่ถ้าเรามีพวกไอเทมแบบนั้นแล้วนะครับ ก็ไปหาเป็น Combat Power Snack ที่เก่งๆ ได้เลยครับ หยิบอะไรก็ได้นะ ขอแค่มีในส่วนของ Void Staff หรือ Spark สักนิดสักหน่อยอะ่ะทุกคน เพราะว่าไอจรวดเครื่องบินเราเนี่ยมันโจมตีเป็นความเสียหายเวทมนต์ เอ พี นั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆได้มอไฟหรือซินเวอร์ออกมาเยอะเนี่ยสามารถเล่นได้เลยครับ The Crew เก่งอยู่เหมือนเดิมครับ comp ที่สาม Katarina reroll comp Katarina reroll เนี่ยก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะ เพราะว่า Katarina เนี่ยเป็นตัวกึ่งคล้ายๆ assassin ไว้ทุกคนมันล้วงปาดไปปาดมาเนี่ย ซึ่งผมคิดว่ามันเก่งกว่าอากาลีเยอะนะ แต่ก็อาจจะไม่ได้เก่งเท่า assassin เหมือนกับเซตเก่าๆเนาะแต่ Katarina ก็ถือว่าเก่งแล้วนั่นเองครับ เล่นโดยการโซโลโลเลเวลหกนะครับทำราคาแล้วก็ Katarina ให้ สาม ดาว สอง ตัวนี้เนาะ position เป็นแบบนี้เลยนะครับ ขึ้น เก้า ให้ได้นะครับ เติม Life ที่เลเวลแปด แล้วก็เติมจันนาที่เลเวลเก้าครับ ได้ทั้ง Strategist แล้วก็ Protector ให้ราคาด้วยนะครับ Katarina เนี่ยผมแนะนำคือต้องออก Edge of Night ก่อนชิ้นแรกนะ เก่งมากนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่โดน target ใช่ไหมถ้าไม่มีเนี่ยส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเล่นแล้ว แต่จากที่ลองไปเล่นเนี่ย ถึงไม่มี Edge of Night ออกเป็น บี ที Hot Nashor เนี่ยก็ยัง top สอง ได้อยู่นะครับทุกคน Katarina คือล้วงเก่งมากครับ ในส่วนของ Power Snack เนี่ยผมชอบหยิบเป็น Over ไนน์ เทาซัน แล้วก็ Hero Arc นะ แล้วก็ Max Arcana ประมาณเนี้ยอะไรที่มันได้แบบสเกลนะครับ เพราะว่ามัน carry late game ได้แบบแรงมากๆครับ ราคาเนี่ยผมชอบหยิบ Unstoppable เท่านั้นนะครับ ทุกคนประมาณนี้ครับ Katarina comp ที่ สี่ Jhin Sniper comp นี้นะผมคิดว่าค่อนข้างมาแรงมากๆครับใน patch patch นี้ผมเล่นค่อนข้างบ่อยนะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับ ผมเล่น The Crew บ่อยใช่ไหมแผ่นเนี้ย ซึ่ง The Crew เนี่ยมันใช้ Malphite ซึ่ง comp Jhin Sniper เนี่ยมันก็ใช้ Malphite ใช่ไหมทุกคน เออ มันก็เลยแบบเนี่ยตัวมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเยอะ ขอแค่จินออกมาเยอะ ก็สามารถเล่นได้เลยนะ แต่ comp นี้เงื่อนไขก็คล้ายๆ The Crew ครับ ขึ้น เก้า ให้ได้เพื่อหาวารัส comp The Crew หา ที เอฟ ใช่ไหมทุกคน เออ ก็คล้ายๆกันนะ จะเล่นเหมือนกันครับ Malphite ออกมาเยอะ ก็มีกากอยสักชิ้นหนึ่ง ในส่วนของ Power Snack เนี่ยก็ Malphite เหมือนเดิมครับ Max Vitality เหมือนเดิมที่ผมชอบหยิบนะครับ ส่วนจินเนี่ยก็คือ Artetis เค โอ นะ ที ยี่สิบสี่ คือแรงมากครับ comp นี้เนี่ยชนะในส่วนของ Crystal Gambit ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ผมคิดว่าเป็น comp ที่ไต่แรงค์ได้เร็วที่สุดแล้วนะใน patch patch นี้นั่นเองเพราะว่าคนไม่ค่อยเล่นนะ คนชอบเล่นไป Gambit นะครับ แล้วก็มันต่อต้าน Gambit ได้ค่อนข้างดี เพราะมันจะติด Malphite เราเว้ยทุกคน Malphite มันรับจบให้อยู่แล้ว ยิ่งมีไวเซตฮิวขึ้นมาอีกเนี่ยตายยาก Gambit มันก็ไม่ได้ฟาร์มเพราะว่ามันฆ่าตัวเราไม่ได้เลยนั่นเองครับ ก็เพื่อนๆสามารถเล่น Jhin Sniper Malphite สามดาวเร็วๆ ได้ที่ หนึ่งแบบสบายๆเลยครับ ถ้าขึ้น เก้า มาได้วารัสนั่นเอง comp ที่ ห้า Malzahar Darius comp นี้นะเป็นอีกหนึ่ง comp ที่ผมก็ค่อนข้างชอบเล่นนะ ถ้าได้เจสหรือดาริมอสฮามาเร็วเนี่ยผมก็จะเล่นแล้วนะครับ เพราะว่า comp มันเล่นง่าย ขอแค่เราเปิด หก Heavyweight ได้นะครับ แล้วก็มาซาฮาเนี่ยต้อง สาม ดาวเนาะกับดาเรียเจสเนี่ยต้อง สาม ดาวลืมทำนะทุกคนต้อง สาม ดาวนะ สาม ตัวนี้นะครับมอซาฮาเนี่ยคือเงื่อนไขแรกนะครับ ต้องได้ power snack คือ Noxian Trap นะครับ จะได้ออกไอเทมเป็นบูบัฟจูแล้วก็ราบาดอนได้ ถ้าไม่ได้เนี่ยส่วนตัวผมไม่เล่นแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มอซาฮาเราจะให้ถือเป็น utility ใช่ไหมการได้ Noxian Trap เนี่ยมันจะทำให้มอซาฮาถือเป็น build damage ได้นะครับ แล้วก็ Darius เนี่ยก็เป็น บี ที Titan แล้วก็ Stellar Gate สิบโกก็หาให้เจสไปนะครับ Power Snack ตรงนี้อะไรก็ได้เลยนะ Darius Rocket Grab ก็เก่งมากๆนั่นเองครับทุกคน comp นี้เนี่ยเล่นได้ง่ายครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็ถ้า spot มาได้มาเร็วก็ top four แบบสบายๆเลยครับ comp ที่หก Duelist comp Duelist เนี่ยกลับมาเล่นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะ ก็ไออูเดีย Colossal แหละเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วนะ comp เราเนี่ยมันจะไปเก่งจริงๆเลยคือได้อูเดียแล้วก็วีโก้สามดาวเร็วๆครับทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยก็เติมรีซินครับ Duelist เก่งมาก เราเล่นหก Duelist นะครับแอดเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นบิวแบบนี้ได้เลยนะ ก็คือ Gunblade Last Wisp แล้วก็ Kraken Fury นะทุกคน ส่วนอูเดียนะก็บิวแบบนี้ได้เลย Colossal item เนาะกากอย Stellar Gate แล้วก็ไททันหรือจะเป็นวอลมอกไวเซก็ได้นะได้อยู่ครับแทน Stellar Gate นะอูเดียครับเงื่อนไขเดียวเลยก็คือได้ Colossal ครับ ถ้าไม่ได้ก็คือผมไม่เล่นนะ comp นี้คือยังเล่นได้ดีอยู่เหมือนเดิมครับ เล่นได้อยู่ครับ top four แบบสบายๆเลยครับ comp ที่เจ็ด Crystal Gambit comp Crystal Gambit ในที่นี้นะผมเหมารวมทั้ง ห้า แล้วก็ เจ็ด หมดเลยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นใส่ตา Duelist สองตาเนี่ยก็คือในกรณีที่ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าได้ตา Duelist จะใส่ใครนะ ก็ใส่ ที เอฟ ก็ใส่ไซร่าไปครับ ถ้าได้ สอง ตาเนี่ยบอกเลยว่าเก่งมาก เพราะว่ามันจะเปิดสี่ Duelist ได้ใช่ไหมทุกคนคือเก่งจัดๆเลยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ในส่วนของตา Duelist นะ ก็ไปเล่นเป็นรีซินแบกได้นะครับรีซิน ไอ อี ฮอเนี่ยโอ้โหก็แบกได้อยู่นะ ก็ใส่แทน ที เอฟ ไปได้เลยครับทุกคนถ้าไม่ได้ตา Duelist นะไอเทมแอร์ครับ คุณซู Kraken Fury สอง อันนะ คาซันเต้ถือเป็นพวก utility เนอะวินชาวซันไฟแล้วก็วายเซสักอันหนึ่งแอร์เนี่ยนะครับเราหยิบได้เยอะนะคาคูนะฮูนะดับเบิลสไตล์เนี่ยได้หมดเลย สอง อันนี้คือเก่งมากครับ เล่นง่ายๆครับ เปิดห้า Gambit ได้เร็วๆ ถ้าตัวอีกฝ่ายได้เยอะๆ ก็ top four แบบสบายๆแล้วนั่นเองครับ comp ที่ แปด Jinx Fast Nine comp Jinx ในที่นี้นะเล่นได้ทั้ง สอง แบบเลยคือ แปด Star Guardian ก็สามารถเล่นได้ครับ แต่ แปด เนี่ยผมก็จะเล่นก็ต่อเมื่อถ้าได้ในส่วนของตา Star Guardian เนี่ยผมถึงจะเล่นนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเก่งมากๆ ถ้าได้ตามา ถ้าไม่ได้ตาเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเล่นเป็นเวอร์ชันนี้นะ Jinx Fast Nine ครับ หาวารัสมาเติมเนี่ยช่วยนะครับ Jinx คือเงื่อนไขที่เราจะเล่น comp นี้หลักๆ ก็ต้องได้โชจินนะ เพราะว่าผมจะชอบหาเป็น Gather Force เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ได้ Jinx Gather Force เนี่ยผมไม่เล่น ผมว่า Gather Force คือเก่งมาก โชจินคือเงื่อนไขแรกที่ต้องมีนะครับ ส่วนป๊อปปี้เนี่ยเป็นอะไรก็ได้เหมือนเดิมเลยนะ ของแท้งตามปกติครับ เล่นไงก็ได้มั่นใจว่าขึ้น เก้า ได้ก็สามารถติด top four ได้แบบสบายๆเลยครับ Jinx Fast Nine ยังเก่งอยู่ครับ Star Guardian ก็เล่นได้ ถ้าได้ตามมานั่นเอง comp ที่ เก้า Juggernaut Legendary สำหรับ comp นี้ครับก็คือเราต้องมั่นใจว่าขึ้น เก้า ได้นะครับ แล้วก็เล่น play around โดยการออกของกุนซูใจแอนแล้วก็ Gunblade นะครับให้ ที เอฟ นั่นเองนะ ในระหว่างที่เรายังขึ้น เก้า ไม่ได้เนี่ยก็ใส่ให้แอดไปก่อนได้ เพราะว่าเป็นทาง Duelist คู่อูเดียด้วยนั่นเองครับ ก็ spot ต้องขึ้น เก้า ให้ได้ครับ เพราะว่ารีซินเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากๆครับใน comp Juggernaut นะทุกคนบอกเลยว่าแรงแบบแรงจัดนะครับทุกคน เล่นก็คือขึ้น เก้า ให้ได้แหละ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ในส่วนของ Twisted Fate นะครับ ก็คือ Power Snag เป็น Noxian Trap เท่านั้น หรือจะเป็น Shadow Clone ก็ได้พอได้อยู่นะ ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบ สอง อันนี้เป็นหลักนะครับทุกคน ส่วน Lee Sin เนี่ยนะครับ ก็เป็น Unflinching หรือ On the Edge นะครับ ทุกคนเก่งมากครับ เล่นก็ต่อเมื่อมั่นใจว่าขึ้น เก้า ได้นั่นเองครับทุกคนอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับ drop อาร์ท็อกไปด้วยนะทุกคนตรงนี้เติมเป็นบัมไปนะครับ อันนี้เป็น เจ็ด Juggernaut อยู่นะเพื่อนๆ comp ยี่สิบ ครับ Bastion Legendary และนี่ก็คือ comp ที่ผมชอบที่สุดแล้วนะ ตั้งแต่เกมเปิดตัวมานะครับทุกคนเพราะว่าเซราฟีนเนี่ยมันเป็นตัวที่แบกได้ค่อนข้างยากนะ แต่ถ้าเพื่อนๆขึ้น สิบ ได้ คือผมย้ำว่าเป็นขึ้น สิบ นะ เพราะว่าขึ้น สิบ เนี่ยมันจะเก่งมาก ถ้าขึ้น เก้า เนี่ยเพื่อนๆยังเติมไซร่าไม่ได้นะครับ เพื่อนๆต้องเติมซินด้าเพื่อเปิด Prodigy ให้กับเซราฟีนนั่นเอง แล้วก็เงื่อนไขมันค่อนข้างยากครับ ผมถึงชอบ เออ มันดูแบบเล่นยากดีอะเพราะว่าเซราฟีนเนี่ยต้องได้เป็นจู แล้วก็ สอง นาชอนะครับทุกคน แล้วก็ Power Snag เนี่ยต้องได้เป็นในส่วนของ Mage ด้วย ส่วน Twisted Fate เนี่ยต้องได้ Power Snag เป็น Noxian Trap ด้วยนะครับ comp นี้เนี่ยเลยเป็น comp ลูกรักของผมครับ ก็คือขึ้น สิบ ได้ มีบาชั่น ลงเปิดครบจบ มีทั้ง Gambit มีทั้ง Star Guardian ครบเครื่อง cap board ได้เท่มากๆเลยนั่นเองครับ เป็น comp ลูกรักของผมเลยแหละนะ แต่จะก็นอนเล่นง่ายกว่าเยอะนั่นเองครับ โอเคครับ และนี่ก็คือ COMP META นะครับ ประจำ patch สิบห้าจุดแปด ของเกม Golden Spatula นั่นเองครับ เดี๋ยวยังไงผมก็ทำ COMP META ทยอยมาให้เรื่อยๆเนอะถึงแม้ว่าจะไปทำคอนเทนต์ของ Set สิบหก แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยมาถามได้เลยนั่นเองครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ Have a chill day ครับ สวัสดีครับ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Teamfight Tactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Teamfight Tactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น